สองนัดนี้ต้องหัวเท่านั้น ถ้าไม่หัวนะ ถ้าไม่หัวนะ นี่ค่ะ ลงสมาคม
ระเบิดตัดเลือดหรือเปล่า
มาก
คนละทางเลย
เอ๊ะเขาบอกว่าอย่าให้เอาจริงนะคุณถามเขาดิคุณถามเขาดิว่าเอาจริงยังเอา
ระเบิดอยู่ในห้องอยู่ในห้องอยู่ในห้อง
พี่
ระเบิด
จริงยัง
แสงโอ้โห
ชนแสง
ปักแต้มอีกแล้ว
หลังที่เก็บอ่ะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
จริงยังไง ที่ผมมีสมัย
คุณ
ไป
ไม่นะ
ม้าอยู่เล่นอ่ะนะ
เก็บแล้วเก็บแล้ว
เขารู้เขารู้ว่าเราพูดเล่นเขารู้ว่าเราพูดเล่น อุ้ย อุ้ย
คุณขี้ร้องร้องทุกวันเลย
คุณผมตัวคนจริง
นะ
คือแบบขอสองเม็ดดิจีจี
ห้องแปดห้องแปด
นี่ค่ะทุกคนเขากำลังเดินไป
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
<coughs>
เนี่ย แล้วทีมไปเล่นม้าโอ้โหม้าแบบดูไม่ได้เลยอะ
ดีเลยดีเลยเราดูดีเลยอยู่
เฮ้ยแกยืนแกยืนทำไมอะเมื่อกี้แกยืนปรับโปเหรอ
ม้าโอ้โหเกินไป ได้ไงได้ไงค่าเสียเวลาพันดาวมาแล้วว่า
โอ้ยขอบคุณค่ะเสียเวลาหนึ่งพันดาวค่ะขอบคุณค่ะ
น่าเขาบอกแล้วพันดาวอ่ะ
ทุกคนดูจังหวะนี้นะคะ หนูโดนสองนัดหายทุกคนรอดูกัน สองนัดนี้ต้องหัวเท่านั้น ถ้าไม่หัวนะ ถ้าไม่หัวนะ นี่ค่ะ ลงสมาคม
ระเบิดตัดเลือดหรือเปล่า
คุณก็โอนดาวคืนด้วยนะโอเคเปล่า
ไม่เอา
ถ้าเขาไม่โปรอ่ะ
ไอ้หนูจะโดนยิงแล้ว
ถ้าถ้าเขายิง
หนูจะโดนยิงแล้ว เขายิงเพื่อนหนูคนนี้ค่ะ ปิ้ว แล้วมาโดนหนูได้ยังไง งงมาก เขายิงเพื่อนหนูแล้วมาโดนหนูได้ยังไง
อะไรไง
งงมาก